สวัสดีนะคะ ครูทิพย์นะคะ วันนี้ก็ทำผ้าม่านหลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้สีน้ำเงินนะคะ ชายคุยสีทอง ตัดกันมากๆนะคะ เดี๋ยวพาทัวร์ดูลูกหลุยที่จับเสร็จนะคะ อันนี้จับเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็วางพาดไว้นะ วางพาดไว้เป็นไซส์ๆไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะประกอบครูทิพย์ก็จะวางแบบนี้นะคะ พาดไว้ก่อน ส่วนที่เราจับเสร็จเรียบร้อยแล้ววางไว้แบบนี้ก็ไม่ไม่ยับนะคะ เพราะว่าหลุยถ้าเราจับเสร็จเป็นชั้นๆแบบนี้แล้ว วางแบบไหนเขาก็จะอยู่แบบนี้เลย แล้วก็เวลาติดตั้งนะคะ ก็จะตามแบบที่เราทำไปเลย ก็จะไม่มีว่าตรงนี้ย่นตรงนี้ยับเลยนะคะ เราก็จะไปไปแต่งรอนเอาที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าเวลาวางก็จะวางแบบนี้แล้วก็ค่อยไปประกอบใส่ไม้อีกทีหนึ่งนะคะ ดูการเย็บของครูทิพย์นะคะ จะไม่ย่นนะคะ เทป เทปที่เราเย็บติดนะคะ เทปชายขุย งานจะละเอียดนะคะ เพราะเราเพราะว่าเราจะมีเทคนิคในการเย็บนะคะ ส่วนมากนักเรียนที่มาเรียนกับครูทิพย์นะคะ ก็จะเย็บสวยแบบนี้กันทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเรามีเทคนิคให้ทำเหมือนกันนะคะ ถ้าได้สูตรตัวนี้ไปทุกคนจะเย็บสวยหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือคนที่เย็บเป็นนานแล้วก็เย็บสวยเหมือนเหมือนกันนะคะ ครูทิพย์ถึงได้บอกว่าใครที่มาเรียนกับครูทิพย์แล้วเนี่ยสามารถรับงานได้เลยนะคะ เพราะว่าฝีมือเราจะสวยเหมือนมืออาชีพที่ทำมานานๆแล้วนะคะ หากใครสนใจอยากเรียนทำผ้าม่านหลุยนะคะ ก็ปรึกษาครูทิพย์ได้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง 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 หนึ่ง นะคะ ติดต่อครูทิพย์นะคะ แล้วก็สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ มีส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หากใครสนใจเรียนทำหลุยนะคะ ตอนนี้ราคาปกติของม่านหลุยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ แล้วก็ถ้ามีส่วนลดก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กว่าบาทประมาณนี้นะคะ ติดต่อเข้ามานะคะ เดี๋ยวติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ